ตายแล้วไปไหน นี่เป็นบทความหนึ่งที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เขาสงสัย คนเราตายแล้วไปไหน เกิดใหม่จริงหรือไม่ หากเกิดใหม่จะไปเกิดในที่ใด บางศาสนาที่เป็นเทวนิยมนั้น เชื่อว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้ลิขิตชีวิตคน เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เชื่อว่าเมื่อคนตายไปแล้วยังไม่ไปเกิด วิญญาณจะถูกพักไว้ และจะคืนชีพอีกครั้งในวันที่พิพากษา เพื่อให้พระเจ้าตัดสินว่าวิญญาณดวงนั้นจะไปนรกหรือสวรรค์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเมตตาและความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าของบุคคลนั้น แต่สำหรับศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเชื่อว่า พระพรหมผู้สร้างโลกนั้น จะลิขิตชีวิตคน เชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วจะเป็นเวียนว่ายตายเกิด เพื่อชดใช้กรรม หมดกรรมเมื่อใด บำเพ็ญตบะก็จะไปอยู่ร่วมกับพระพรหมบนสวรรค์ ส่วนพุทธศาสนาซึ่งมิใช่เทวนิยม พระพุทธเจ้ามิได้เป็นผู้สร้างโลก หรือเป็นผู้ลิขิตชีวิตของสัตว์โลกใดๆ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เชื่อว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่น ต้นข้าวเป็นเหตุให้เกิดรวงข้าว รวงข้าวเป็นเหตุให้เกิดเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวเป็นเหตุให้เกิดต้นข้าว เป็นวงจรต่อเนื่องกัน หากทำลายเชื้อพันธุ์ที่อยู่ในเมล็ดข้าวเสียแล้ว ต้นข้าวก็จะไม่เกิดอีก เหมือนทำลายอวิชชา หรือทำลายความไม่รู้อันเนื่องจากตัณหาครอบงำจิต การเกิดก็หมดไป คนที่ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน เกิดที่ใดนั้นขึ้นอยู่กับวาระสุดท้ายของจิต หากขาดใจตายในขณะที่จิตเศร้าหมอง ปฏิสนธิวิญญาณก็จะนำไปเกิดในทุกขติภพหรืออบายภูมิสี่อันที่มีนรก เปรต อสูรกาย และสัตว์เดรัจฉาน แต่หากก่อนที่จะตายนั้น มีจิตใจที่ผ่องใส ปฏิสนธิวิญญาณก็จะนำไปเกิดในสุคติภพอันมีมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้น พรหมยี่สิบชั้น หากจิตหมดกิเลสตัณหา คือจิตของพระอรหันต์ก็ไม่มีการเกิดอีก คนตายไป ไปเกิดหรือไม่ และไปเกิดณที่ใดนั้น ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของเขา หามิใช่ผู้อื่นมาลิขิตไม่ ใครสร้างเหตุไว้เช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ว่าด้วยเหตุและผล สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงได้ นำศาสนา ไปศึกษาศาสนาในอนาคต ควรจะเป็นศาสนาที่เป็นสากล โดยไม่ยึดติดกับพระเจ้าหรือกฎเกณฑ์ข้อปฏิบัติอันเคร่งครัด จะต้องเป็นศาสนาที่มีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ของทุกสรรพสิ่ง ทั้งนี้เป็นธรรมชาติและจิตวิญญาณที่ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งหมดนี้จะหาคำตอบได้จากพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัตว์โลกถูกจิตนำไป หมายความว่าจิตเป็นผู้นำพาชีวิตไป ดังจะเห็นว่าความคิดนำไปสู่คำพูดและการกระทำนั่นเอง คนเราจะสุขหรือจะทุกข์นั้น ดีหรือชั่วก็ขึ้นอยู่กับจิตของแต่ละคน ธรรมชาติของจิตนั้น คิดได้สารพัดอย่าง ทั้งในทางที่ดีและในทางที่ชั่ว ก็เหมือนกับที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ คิดถึงสิ่งใดก็นำพาชีวิตไปผูกพันกับสิ่งนั้น นอกจากนั้นจิตยังเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกได้เร็วมาก แค่แวบเดียวเท่านั้นเอง ก็เปลี่ยนอารมณ์แล้ว จากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง แล้วดังนั้น เวลาจะสิ้นใจ อันเป็นภพใหม่ หากจิตมีความผ่องใส หรือมีความสงบ คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เป็นต้นว่าบุญกุศล หรือเอาใจยึดมั่นอยู่กับพระธรรม พระพุทธ พระสงฆ์ หรือพระเจ้า สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอื่น หรือสวดมนต์ หรือทำสมาธิเป็นต้น จิตผ่องใสเช่นนี้ เมื่อออกจากร่าง ปฏิสนธิวิญญาณ ก็จะนำไปเกิดในสุคติภพ อย่างน้อยก็กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง ถ้าเป็นผู้มีศีล อยู่เป็นนิจแล้ว มีความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป ก็จะเกิดบนสวรรค์ ถ้าเข้ามาที่ระดับลึกคือญาณ ก็จะเกิดบนพรหม โลกตามความสมบัติของจิตเรานั่นเอง โดยไม่เกี่ยวกับการนับถือศาสนา ศาสนาใดก็ตาม ถ้าตอนที่จะสิ้นใจ จิตเศร้าหมอง เช่น เราทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด กลัวความตาย ว้าวุ่นสับสน หงุดหงิด ขุ่นเคือง โกรธ อารมณ์เสียกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือหวงบุคคลอันเป็นที่รัก หวงสมบัติวัตถุต่างๆ หน้าที่การงาน คิดถึงสิ่งที่ไม่ดี หรือเห็นภาพ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ที่ไม่ดีเข้ามาเป็นต้น จิตเศร้าหมองเช่นนี้ ก็จะทำปฏิสนธิวิญญาณ จะนำพาไปเกิดในอบายภูมิ เป็นเช่นนี้กับทุกๆชีวิต เท่ากับว่าแต่ละคนเป็นผู้เลือกเกิดเอง ลิขิตชีวิตของตนเอง ด้วยการกระทำของตนเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ลองคิดดูเถิดว่า โอกาสที่คนใกล้ตายจะมีจิตผ่องใสกับจิตเศร้าหมองนั้น อย่างไหนจะมีมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ เพราะเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ที่ประชากรโลกเพิ่มขึ้น เป็นเพราะสัตว์โลกในภพภูมิต่างๆ เวียนว่ายตายเกิด ถ่ายเทกัน สัตว์ก็เกิดเป็นคนได้ แล้วถ้าจะถามว่าการทำทานรักษาศีลช่วยปิดประตูอบายภูมิได้ไหม ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิได้หรือไม่ ตอบว่ายังไม่ได้ เพราะทานและศีลยังไม่ใช่หลักประกันว่าตอนใกล้ตายจิตจะไม่เศร้าหมอง หลักประกันที่จะปิดประตูต่ออบายภูมิได้จะต้องภาวนาหรือปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานจนเป็นพระอริยบุคคล คือถ้าเป็นพระโสดาบันและพระสถาคามี จิตเข้าทางตรงแล้ว จะตายอย่างไม่หลงไปในอารมณ์เศร้าหมอง ชาติต่อไปก็จะเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดบนสวรรค์ จะเริญภาวนาอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็จะเป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอนาคามี จะไปเกิดบนพรหมโลกเรียกว่า สุทาวาสพรหม พรหมชั้นที่สิบสองถึงชั้นที่สิบหกและจะไปบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ที่นั่น ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็จะไม่มีการเกิดอีก แล้วบางคนทำความดีไว้ตั้งมากมายเช่นการทำทานรักษาศีล บาปอกุศลก็เคยทำบ้างแต่ไม่มากนักตอนตายเกิดพลาดพลั้งจิตมีอารมณ์เศร้าหมองพาไปเกิดในอบายภูมิอย่างนี้ มันก็ไม่ยุติธรรมสิ ความจริงแล้วกฎธรรมชาติ ให้ความเป็นธรรมอยู่เสมอ เขาไปเกิดในอบายภูมิเป็นเพราะจิตที่เป็นอกุศลขณะนั้นนำไปเกิด ไม่ได้มีใครลิขิตหากทำบุญกุศลไว้มากผลบุญ ก็จะตามไปอุปการะ ช่วยให้ทุกขภพที่ไป เกิดสั้นลงเช่นไปตกนรกไม่นาน ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่นาน หากสมัยเป็นคนเคยทำทานไว้มากก็จะไม่อดอยาก บางที่เป็นมีคนนำไปเลี้ยงดูอย่างดีก็มี หากสมัยเป็นคนเคยรักษาศีลมาดีก็จะเป็นสัตว์ที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีสัตว์อื่นหรือคนมาเบียดเบียนหากสมัยเป็นคนเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดก็จะเป็นสัตว์ที่ฉลาดเป็นต้นพระพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยความเป็นจริงตามกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ความจริงที่มีอยู่แล้ว ก็นำสิ่งที่รู้มาแสดง ชี้ทางให้พุทธบริษัทได้ปฏิบัติ หากต้องการความสำเร็จก็ต้องหมั่นเพียรทำเอาเอง คนอื่นจะทำให้เราไม่ได้ พุทธศาสนาได้ทำลายเครื่องจองจำความคิดของมนุษย์ที่สุสอนให้เชื่อแต่โบราณว่ามีอำนาจพิเศษที่มีการลิขิตชีวิตของคน จึงวิงวอนขอร้องต่ออำนาจนั้น โดยขาดความเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเอง ทำให้ไม่ขนขวายที่จะพัฒนาตนเอง ปล่อยให้ตนเองนั้นอยู่กับความเชื่อผิดๆ ดังนั้นท่านจึงบอกว่าท่านไม่ได้เป็นผู้สร้างโลก ท่านไม่ได้เป็นผู้ลิขิตชีวิตใคร แต่ท่านสอนให้เราทุกคนเชื่อตามกฎของธรรมชาติ และสิ่งที่เราทำอยู่ที่ตัวเราเองทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เราเป็นคนกำหนดชีวิต และชะตาและกรรมของตัวเราเองว่าในภพภูมิต่อไป เราจะเกิดมาเป็นคนดีคนชั่ว เราจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น ก็อยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ใช่อยู่ที่ตัวท่าน ดังนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายๆก็คือ ให้เราปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ และให้เราช่วยตัวเองก็ว่าได้ และสุดท้ายนี้หากเห็นว่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ